สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูแชมป์ก็มาพร้อมกับครู
เมย์ค่ะ
ซึ่งในฉายาในวงการคือ
ครูเมย่าค่ะ
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้เราจะ นำนักเรียนนะครับ มาเรียนรู้นะครับ ซึ่งมันตรงกับแบบฝึกหัดหน้าอะไรเอ่ยครูเมย์ เวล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  46เอ้ยไม่ได้เรื่องเลยหน้า46นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการทดลองนั้นเรามาทบทวน ทำความรู้จักกับอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันดับหนึ่งเครื่องชั่งสามแขนนะครับ ซึ่งเครื่องชั่งสามแขนนี้จะใช้สำหรับหามวลของวัตถุนะครับ หามวลของวัตถุ ก็จะมีหน่วยเป็นอะไรครับคุณเมย์
หน่วยเป็นกรัมกิโลกรัม
ครับผม
แล้วก็มิลลิกรัม
แต่ในที่นี้ใช้หน่วยเป็นกรัมนะครับ สูงสุดได้610 กรัมนะครับ อันนี้อะไรครับคุณเมย์
อันนี้เรียกว่าบีกเกอร์ค่ะ
จริงๆต้องเป็นพิตตี้
ได้ค่ะ
อันดับที่สองคือ
อันดับที่สองคือกระบอกตวงค่ะ
กระบอกตวงอันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ขนาด 50 ml ค่ะ
หรือ 50 มิลลิลิตรนั่นเอง
50 มิลลิลิตรค่ะ
อันที่สามครับ
อันที่สามคือถ้วยยูเรกาค่ะ
ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอามาตั้งให้มันสวยๆไว้ก่อนนะครับ อันนี้สี่อย่าเห็นยี่ห้อนะอย่าเห็นยี่ห้อนะเขาไม่จ่าย
อันที่สี่คือน้ำยาล้างจานค่ะ
น้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ นักเรียนที่อยู่ที่บ้านถ้ามีน้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ก็ไปขออนุญาตพ่อแม่เอามาใช้นะครับ อย่าไปขโมยมานะเป็นสิ่งไม่ดี อันดับที่ห้าครับ
อันดับที่ห้าคือน้ำสีค่ะ น้ำผสมสี
น้ำใส่สีใส่มาเพื่อให้เห็นชัดเจนเท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ ต่อไปครับ
อันดับที่หกคือหินค่ะ
เอามาทำไมครับ ไม่ได้ใช้
นั่นน่ะสิคะ
ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเรามาดูนะครับว่าครูเมย์จะทำการทดลองอะไร รับชมได้เลยครับ
ค่ะ เรามาดูการทดลองแรกนะคะ คือของเหลวมีมวลหรือไม่นะคะ อันดับแรกเลยคือเราก็จะเอาบีกเกอร์เปล่าค่ะ ขึ้นมา ชั่งในเครื่องชั่งสามแขนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้นักเรียนจดมวลที่ครูเมย์ชั่งได้นะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ เราต้องเลื่อนจากอันที่ลูกตุ้มที่มันใหญ่ก่อนนะคะ ว่ามันจะอยู่ที่ค่าเท่าไหร่ ถ้ามันโอเค มันก็จะ balance กัน ตรงนี้ค่ะ คานของเขาเนี่ยจะตรงกับเลข0 100แสดงว่าไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันต่ำไป เดี๋ยวมาดูกัน เราต้องปรับให้มันสมดุลนะคะ เดี๋ยวเรามาปรับที่หลักหน่วยดูค่ะ เริ่มที่10
ยังไม่ขยับนะครับ
ยังค่ะ อันนี้เริ่มขยับแล้วค่ะขยับแล้วค่ะ
30 อ้าวขยับแล้วนะครับ
แสดงว่า
อยู่ที่
มันต้องอยู่ที่ระหว่าง20 ถึง 30ค่ะ
ไม่เกิน30เราก็ต้องถอยมาที่
20ค่ะ
20ก่อนนะครับเราถอยหลัก10ไปที่20จากนั้นให้ดังกึกนะจากนั้นทำไงต่อครับ
จากนั้นเราก็มาเลื่อนตรงหลักหน่วยนะคะมาดูที่หลักหน่วยว่าเขาจะอยู่ที่เลขอะไร เดี๋ยวเรามาดูมวลกันค่ะ ครูเมย์เลื่อนมาที่1ยัง
ครูแชมป์ขออนุญาตใช้นิ้วนะครับนี่จริงต้องใช้นิ้วเขี่ยแบบนี้นี่ค่อยๆปึ๊บปึ๊บอุ้ยมันฝืดอุ้ย
<laughs> ครูเมย์ทำ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เฮ้ย26แล้วนะครับลงแล้วนะครับ
26 ว่ะ
27ครับลงครับ 27.5 ครับ 27.9 28ครับ
น่าจะอยู่ที่28
ยังครับยังครับยังได้อีกขีดหนึ่ง
2 ขีด
อ้าวอีกนิดนึง ประมาณ 28.4 นะครับเพราะฉะนั้นบิ๊กเกอร์เปล่ามีมวลเท่าไหร่ครับครูเมย์
28.4 กรัมค่ะ
จากนั้นครูเมย์ก็จะเอาบิ๊กเกอร์ลงมา
จะเอาบีกเกอร์ลงมาแล้วก็เลื่อน
นะครับแล้วก็เลื่อนกลับมานะครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะ4 กรัมนะครับ
28.4 ค่ะ ต่อไปครูเมย์ก็จะเติมน้ำสีลงไปในบีกเกอร์ขนาด
เอาประมาณ 20 ml ครับ
20 ml ค่ะ
เอาตรงขีด20นะครับ ดูด้วยสายตานะครับดูด้วยดูระดับสายตา พอครูเมย์เอาเครื่องขึ้นชั่งนะครับ
ต่อไปครูเมย์ก็จะนำบีกเกอร์ที่ครูเมย์เติมน้ำสีลงมาชั่งมวล ในเครื่องชั่งสามแขนแล้วก็ทำเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้นะคะคือดูว่ามวลตอนที่เราเติมน้ำสีลงไปในบีกเกอร์เนี่ยจะเท่าไหร่แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยจดค่าไว้เหมือนเดิมนะคะ
เอาเดี๋ยวเราจะเร่งวิดีโอไปนะครับ
เมื่อกี้คือ <laughs> อยู่ที่
28
28.4 นะคะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน
เอาเลื่อนมา
ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ยังไม่ขยับ
เราไปที่28ก่อน
มันฝืดนิดนึงนะ
นี่
28
28.4 นะครับตอนนี้เข็มมันไม่ได้อยู่ที่ balance ศูนย์แล้วครับลองขยับไปสิเป็น29อย่าเพิ่งขยับให้มันสุดก่อนให้มันถึง10ก่อน ปรากฏว่า29ก็ไม่ลงเลยนะครับ
ยัง
ขยับไปให้สุดเลยครับ ปรากฏว่าขยับไปที่10ลงมานิดเดียวนะครับแสดงว่า20บวก10เป็น
20บวก10เป็น30ค่ะ
แสดงว่ามวลที่เพิ่มขึ้นต้องมากกว่า
มากกว่า 30
30แล้วนะครับรวมแล้วรวมตัวบีกเกอร์ด้วยเราก็เลื่อนไปที่30นะครับ ดังกึกยัง
กึกแล้วค่ะ
ต่อไปเลื่อนครับเลื่อน ตรงนี้ฮะเลื่อน หลักหน่วยครับปื๊ด
ยังไม่มาค่ะ
ยังไม่ไปครับ22ไปแล้วนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ครับ23ครับ
33
ไอ้33ครับว้ายตายแล้วพูดผิด เฮ้ย 33.5 เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับจริงๆต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ว่าต้องการ close up ให้เห็นหน้า ในนางแบบนะฮะ34แล้วยังไม่เคลื่อนมาช่วยกันมันฝืดนะครับต้องช่วยกัน36 36ยังไม่ขยับนะครับ38ก็ไม่ขยับครับ โอ้แสดงว่ามีมวลมากกว่า 40 นะครับเอาต่อไปเราเลื่อนที่40 นะครับ
ใช่ค่ะ เลื่อนไปที่40นะคะ มันก็จะฝืดๆหน่อย
ดังกึกแล้วนะ ต่อไปครับเลื่อนมา
เลื่อนหลักหน่วยนะคะ
อุ้ยเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง 41.5 ตอนนี้เรามาโฟกัสที่ balance นะครับ ไม่ได้แล้วนะครับเราต้องถอยครับ ให้มันหยุดนิ่งก่อน ถอยไปอีกนะครับ ถอยไป2ขีด ถอยไปอีก น่าจะได้แล้วนะ ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
สรุปแล้วเป็น
41.9 ค่ะ
41.9 นะครับแสดงว่าของเหลวมีมวลไหมครับ
1.9 มีค่ะ
เพราะว่ามวลมันทำไม
มันเพิ่มขึ้นค่ะ
โอเคครับอย่าลืมจดผลการทดลองด้วย
คือ 41.9 นะคะนักเรียน
เดี๋ยวเราจะมาดูกันในแลบต่อไป กลับมาพบกับครูแชมป์กับครูเมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มาดูว่าในการทดลองนี้ก็คือของเหลวเนี่ยต้องการที่อยู่หรือไม่นะครับสำหรับการทดลองครั้งนี้เราจะใช้อะไรบ้างครับ
เราใช้เป็นน้ำสีค่ะแล้วก็บีเกอร์ค่ะแล้วก็เป็นน้ำยาล้างจานค่ะ
น้ำสี บีเกอร์แล้วก็ ไม่บอกยี่ห้อ ก่อนอื่นนะครับครูแชมป์จะให้ครูเมย์เนี่ยเทน้ำสีไปอยู่ที่จุดจุดหนึ่งเพื่อสำหรับใช้เทียบค่านะครับ เท2บีเกอร์เลย ให้เท่ากัน
อยู่ระดับสาย
เดี๋ยวรอครูเมย์แป๊บนึงนะครับ แฟนคลับทางบ้านอย่าลืมกดไลค์ให้ครูเมย์นะฮะ น้ำสีทั้ง2บิ๊กเกอร์นี้นะครับน้ำสีทั้ง2บิ๊กเกอร์นี้นะครับมีปริมาตร อยู่ในระดับเดียวกันนะครับจากนั้นครูแชมป์จะให้ครูเมย์ ค่อยๆเทน้ำยาล้างจานซึ่งน้ำยาล้างจานเป็นสสารชนิดฐานะอะไรครับครูเมย์
ของเหลวค่ะ
เป็นของเหลวนะครับถ้าของเหลวต้องการที่อยู่เนี่ยแสดงว่า จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในบิ๊กเกอร์นะครับสมมุติว่าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวเทียบเราจะไม่เติมใส่ตัวนี้เราจะเติมใส่บิ๊กเกอร์อันนี้อ้าวเชิญเลยครับคุณเมย์ ใส่ไปพอประมาณนะครับ จากเลข40นะครับจะขึ้นมาเท่าไหร่ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยปึ๊บ โอเค เราจะเห็นได้ว่าตัวน้ำยาล้างจาน ลงไปอยู่ที่ไหนครับ
ลงไปอยู่ที่ใต้ก้นของบิ๊กเกอร์
สาเหตุนี้เป็นเพราะว่าน้ำยาล้างจานนั้นมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำซึ่งผสมสีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาล้างจานก็จะลงไปอยู่ข้างล่างก่อนนะครับทีนี้เราจะดูว่าเราจะมาเทียบระดับความสูงนะครับรบกวนครูฟุกซูมเข้ามาครับซูม โอ้โหโอ้โห เอาหน้าครูเมย์ซูมเข้ามาด้วยครับ เราจะพบว่า ระดับของเหลวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับเราใช้คำว่าเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกันกับระดับของเหลวที่เท่ากันก่อนหน้านี้นะครับแสดงว่าของเหลวมันทำไมครับ
ของเหลวมันต้องการที่อยู่ค่ะ
ของเหลวต้องการที่อยู่นะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่ต้องการที่อยู่เนี่ยแสดงว่าเวลาเราใส่ลงไปเนี่ย ระดับน้ำมันก็จะทำไมครับ
มันก็จะเหมือนเดิมเท่าเดิมใช่
ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะทำแลบต่อไปได้หรือเปล่านะครับมาพบกันนะครับ
กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ต่อไปแบบนี้จะเป็นของเหลวเนี่ย เปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองกัน ครูเมย์จะเทน้ำสีเนี่ยใส่กระบอกตวงก่อนอันดับแรก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะไหม เดี๋ยวครูเมย์ขอเทน้ำสีลงไปก่อนนะคะ
ขอเสียงเพลงประกอบการทดลองหน่อยครับ เจนเจนเจนโอ้ไม่มันนะครับ
อันนี้เอาที่
เอาสูงสุดเลยสูงสุดเลย
30 เอาที่50เลยใช่ไหมคะ
50เลย
ได้ อันนี้คือ 50 ml นะคะ วัดจากระดับสายตาแล้ว ต่อไปอันนี้นักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าครูเมย์เทใส่ในกระบอกตวงแล้วเป็นยังไง ต่อไปครูเมย์จะ
มันเป็นรูปทรงอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นรูปทรงอะไรนักเรียน
รูปทรงอะไรครับ
อันนี้เป็นทรงกระบอกค่ะ
ต่อไปครับ
ต่อไปครูเมย์จะเทจากทรงกระบอกมาใส่ในขวดรูปชมพู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของเหลวจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะกันหรือเปล่า
เอาให้หมดทุกหยดเลย โอ้ยอย่าทำอย่างนั้น
ครูเมย์ก็คือไม่ชิน
จริงๆแล้วลองมาดูซิเมื่อกี้เป็นรูปทรงกระบอกนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นยังไงครับ
ตอนนี้เป็น รูปชมขวดชมพู่ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากเราปริมาตรมันน้อยเนาะ ต่อไปครับ
ต่อไปนะคะจากรูปชมพู่ครูเมย์ก็จะเทใส่ในรูปของแก้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้ของเหลวก็เปลี่ยนรูปร่างมาเป็นรูปของ
รูปของแก้วแล้วค่ะ
แสดงว่าของเหลวมาทำไมครับคุณเมย์
มันมีการเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่เราบรรจุอะค่ะ
เท่าที่มันมีมวลอยู่เท่าที่มันมีเนื้อสารอยู่นะครับ
เดี๋ยวต่อไปเราก็มาดูกันอีกว่าถ้าครูเมย์เทจากแก้วแล้วมาใส่ในขวดรูปชมพู่จะเป็นยังไง จะเหมือนกับตอนแรกที่ทำไหม
ครูเมย์
แล้วก็เทจากรูปชมพู่ขวดรูปชมพู่มาใส่ในกระบอกตวง
อันนี้เราทดลองแบบอินดี้นะครับไม่ได้ เอาไป
ไม่ได้แท่งแก้ว
ไม่ จริงๆต้องใช้แท่งแก้วในการเทนะครับ อ้าวปรากฏว่าเทกลับไปกลับมา ปริมาตรของมันทำไมครับ
ปริมาตรของเขาก็ยังคงอยู่เท่าเดิมค่ะเพียงแค่ว่ารูปร่างของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่เราบรรจุค่ะเช่นครูเมเทของเหลวใส่ในกระบอกตวงก็จะเป็นรูปของกระบอกตวงเทใส่ในรูปขวดชมพู่ก็เป็นขวดชมพู่ใส่ในแก้วก็เป็นแก้วค่ะแต่ว่าปริมาตรของเขาก็ยังจะคงที่เหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวซูมดูซิ ทีนี้เมื่อกี้ครูแชมป์สังเกตว่ามันมีเกี่ยวกับผิวหน้าใช่ไหมครับผิวหน้าของเหลวเนี่ยจะอยู่ในแนวเขาเรียกแนวระดับระนาบเดี๋ยวให้ครูเมย์ลองเอียงขวดเอาขวดนี้ก่อนขวดน้ำสีก่อนนะลองเอียงไปมาเห็นไหมครับลองไอ้ขวดหนึ่งมาเอียงเหมือนกันดิไอ้ขวดหนึ่งมาเอียงเหมือนกันปิดฝาแล้วนะอ้าว
ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
1 2 3เห็นไหมครับสิ่งนี้แน่ๆเห็นไหมถึงแม้อันนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ใน ภาชนะที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นอยู่ในภาชนะเช่นสายยางเดียวกันเนี่ยผิวหน้าระดับระนาบของมันเนี่ยจะเท่ากันนะครับแต่อันนี้คือมันจะขนานกับพื้นนะครับเห็นไหมครับอ้าวลองเอาของเหลวอีกอันนึงมาเทียบสิ
อันนี้คือ
มาเทียบนี่อันนั้นเป็นของเหลวที่มีความหนาแน่นมากกว่าเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วผิวหน้าของมันก็จะอยู่ในทำไมครับ
อยู่ในระนาบเดียวกัน
ระนาบเดียวกัน เหมือนกับครูแชมป์มองเห็นน้ำมันพืชนะครูเมย์ไปเอาน้ำมันพืชมาลองสิแหมปิดยี่ห้อด้วยนะเขาไม่จ่ายไปเอามาเร็วๆ วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณครูฟุกนะครับที่มาช่วยถ่ายวิดีโอให้ ลองเอียงที่เอียงเอียงเอียงเห็นไหมครับน้ำมันพืชก็เป็นของเหลวนะครับ อันนี้มาจากบ้านใช่ไหมเนี่ย เขาเรียกว่าผิวหน้าของมันอยู่ในระดับระนาบเดียวกันนะครับถ้าเป็นในเล่มแบบฝึกหัดเนี่ยมันก็จะมีรูปทรงหลายๆแบบเพียงแต่ว่า เราไม่สามารถทำให้มันเชื่อมต่อกันได้นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้เราได้ทีเดียวกี่แลบเลยเนี่ย
สองแลบไป
3
สาม
แลบเลยนะครับอย่าลืมบันทึกนะครับหน้า45ถึง หน้าเท่าไหร่นี่แหละนักเรียนไปดูเอานะ โอเคแล้วเดี๋ยวเปิดมาเจอกันอ้าวโอเคครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
เว็บ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ